สวัสดีครับ พบกับ CHANNEL ทำไปกินไป เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำหลนเต้าเจี้ยวแบบนมสดกันครับ ฝากกด like กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับ ส่วนผสมสำหรับเต้าเจี้ยวแบบนมสดนะครับ เต้าเจี้ยวครับ หอมแดงครับผม พริกชี้ฟ้าครับผม นมสดครับ กะทิครับ ถั่วลิสงครับ จะแบบคั่วหรือแบบทอดก็ได้นะครับ เลาะเปลือกออก น้ำมะขามครับผม หมูสับครับผม น้ำปลาครับ น้ำตาลครับผม ไข่ไก่หนึ่งฟองครับ ขั้นตอนแรกสำหรับการหลนเต้าเจี้ยวแบบนมสดนะครับ ให้เราเติมน้ำกะทิ ใส่ลงไปในกระทะ ใช้ประมาณ ห้าสิบมิลลิลิตร ครับ จากนั้นใส่เต้าเจี้ยวของเราลงไปครับ เต้าเจี้ยวนี่ตามชอบเลยนะครับ จะนำไปตำหรือว่าจะไปปั่นก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้เรานำหมูสับใส่ลงไปเลยครับ คนให้หมูสับเขาแตก อย่าให้เขาเป็นก้อนนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ พอเขาเริ่มแห้งลง เราจะมาเติมนมสดกันครับ เติมนมสดลงไปเลยครับ ในขั้นตอนนี้ ถ้าชอบแบบข้นมากหรือข้นน้อย สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยครับ หลังจากนั้นใส่หอมแดงลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลทรายครับ หรือจะใช้น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ ปรับได้ตามใจชอบเลยครับผม หมั่นชิมดูนะครับ สามารถปรุงเพิ่มได้ตามใจชอบเลยครับ จากนั้นใส่น้ำมะขามลงไปครับ สามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับผม จากนั้นใส่ไข่ลงไปเลยครับ หมั่นคนอย่าให้ไข่เขาเป็นก้อนนะครับผม ให้ไข่เขาแตกตัว ใส่ถั่วลิสงที่เราตำพอหยาบๆไว้แล้วลงไปเลยครับ หลังจากนั้นใส่พริกชี้ฟ้าซอยลงไปครับ สามารถชิมรสชาติแล้วปรุงเพิ่มได้ตามใจเลยครับ ถ้ารสชาติโอเคแล้ว ปิดไฟได้เลยครับ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ อืม ใช้ได้ครับผม ไม่หวานมาก รสชาติกำลังดี ถ้าชอบหวานก็สามารถปรุงเพิ่มได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ หลนเต้าเจี้ยวสูตรนมสดของผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ให้ channel ของผมด้วยนะครับ